คุณผู้ชมคะเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะทางสกร.มีการเปิดสอบและประเมินเทียบระดับการศึกษาและมีการตรวจนิเทศสนามสอบโดยมีการจัดสอบรูปแบบดิจิทัลค่ะ นายประกอบโพรามผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครราชสีมาได้มานิเทศสนามสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งที่ 1 ณ ศูนย์สอบสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครราชสีมา ดำเนินการสอบโดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองนครราชสีมา สนามสอบวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาในระหว่างวันที่ 26-27 เมษายน 2568 ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยกรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อเปิดโอกาสให้บุคคลที่มีความรู้ทักษะเจตคติและคุณลักษณะอันพึงประสงค์รวมไปถึงบุคคลที่มีความเป็นเลิศทางปัญญาให้สามารถเข้ารับการทดสอบและประเมินเพื่อให้ได้รับวุฒิการศึกษาในระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโดยไม่เสียเวลาเรียนประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายโดยจะสอบในรูปแบบของดิจิทัลหรือ Digital Testing ค่ะ